อันนี้ก็
เดี๋ยวนี้ถามมึงเนี่ย
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเบื้องหลังการถ่ายทำเด้อค่ะนี่
ระวังเมียกับ ระวังเมียกับเมียมึงหักกูได้หลายโอกาส
อ่าน
โอ้ย
เบื้องหลังการถ่ายทำ
หักเมียตัวใหญ่ มึงวางอย่างมึงก็มาหักเมียหลายกว่าเมีย ระวังเด้อ
เด้ อันพี่ไอ้พี่ไอ้ อันสิสิเล่นช็อตเรื่องหยังนี่
อันเรื่องอัน เมียกับแม่ห
เมียกับัแม่ไปหัก
กไผหลายก็กัน
โอ้
โอ้ยจะเฝ้าขายจะเฝ้าขาย เออจะเฝ้าขายออกช่องแล้วเกียรติเด้อ
เอา เอา โอ้ยจังสิล่ะโปรดิวเซอร์ข่อยอันเบิ่งดูอัดกำกับโดยเสือเสือเล็ก
เดี๋ยว เดี๋ยวเอฟซีเดี๋ยวเอฟซีสิบ่ตื่นเต้น
โอ้ยอ่ะอ่ะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เอาเบิ่งนะพี่น้องนะว่า อ่าระหว่างบักเล็กนี่สิฮักเมียหรือฮักแม่หลายกว่ากัน
อืมโอ้ยถามได้เนาะเสือเล็กเจ้าก็สิฮักเมียตัว หลายกว่าแม่แหม่
ว่าก็ฮักแม่ตัวละหลายกว่า
เอ้ยอย่ามาเว้าอย่ามาเว้า
อย่ามาหาแจกลูกนี่เด้
<laughs>
ไปรู้จักรู้จักสิรอด
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเบื้องหลังการถ่ายทำของเฮาเนาะก็จะเป็นจังซี่แหละค่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อว่าจะเป็นจังได
มันตู้ตัวนั้นสิได้ตู้ไปดินไม่ต้อง ต้องหันหันหน้ามากก็ได้ก็หันหลังเองก็ได้
โอ้ยขี้โพขี้โพ
ผมจะท้ายเอาขี้โผไหมล่ะ
ว้ายมันทายละดิ
อย่างนี้นี้จะต้องตกขี้โผอยู่ไหม หรือจะแบบนี้ป่ะครับพี่น้อง
<laughs> เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อันนี้อันนี้ฉากต่อไปพี่น้องครับจับเสียงไม่เห็นหยังครับพี่น้อง เออ จับเสียงไม่เห็นหยังต่อไปถามเบิ่งนะพี่น้องเด้อว่าย่ายเกียรติกับอ่าย่ายกูดนี่สิตาข้างบ่พี่น้องเลย
โอ้โห ของข่อยใหญ่กว่านี้ก่อนสิวะ
ส่งมาเลย ย่ายย่ายจะไปนะรับไปหาพี่จงเนี่ย โมแมนตอนที่เขาเบี้ยนมันได้เขาไปซ่อมกันในสามนะ
นี่ค่ะคือเบื้องหลังของเพิ่นล่ะค่ะในการถ่ายทำละครเนาะกว่าสิได้แต่ละฉากแต่ละตอนให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเทศแล้วเทศอีกตั้งแล้วตั้งอีกข่อยนี่ถือเสือเหล็กด่าทุกมื้อทุกมื้อจนข่อยอันนั้นแล้ว จนข่อยวินแล้ว
แต่มันตั้งยากจ้างมารับ
ตู้ต้อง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 ออกเส้นได้ก็อยู่ประมาณนั้นจะจะลืมออกมาเนี่ยจะเข้าไปได้ได้แต่ว่าหาออก
เป็นไงคะน้องก๊อตน้องกวางเนาะค่ะอันนี้อุ้ยน้อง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 จอยผู้บ่าวซ้ำหน่อยข่อย
ครับ
อะไรครับ
มื้อนี้หนาวครับฝนตก
เออ
กี้ของกี้ครับ
เออเขามาเบิ่งวิธีกี้เขากี้ของบ่าวจอย อู้
กี้วัยรุ่น
กี้เขากี้อุลูดอยู่เนาะ <laughs> เออดูพี่น้องกี้เขากี้ไม่รุ่นมันสิซะ
ปั่นของกี้เฮ็ดอุลูดอยู่
เออเฮ็ดอุลูดอยู่ซั่น <laughs> เออ อันอัน น้องจอย
ครับผม
อันคันแม่ถาม <laughs> คันแม่ถามแม่ยายว่าอันอุดรูดนี่น้องจอยสิสิเอาหยังคำแรกที่คิดคิดฮอดหยังคำว่าอุดรูดเนี่ย อ่า
คือพ่อคนนอนครับ
ฮะ คนนอนบ่ครับ
ครับผม
คนนอนเฮ็ดอุลูดอยู่ว่าซั่นเถาะ
นอนเฮ็ดอุดรูดอยู่
อุ้ยเนาะว่าอยากไปนอนข้างเด้นอผู้อุลูด <laughs> โอ้นี่ค่ะกานิยามของเพิ่นเนาะค่ะแล้วว่าอุดรูดเนี่ยว่าจ้อยเพิ่นขึ้นฮอดบ้านนอนอุดรูดว่าซั่นโอ้ยผู้ขากันเลยว่า <laughs> อยากไปนอนข้างเด้ผู้อุดรูดอยู่ว่าซั่นขอบคุณมากครับครับเอามาเบิ่งต่อเนาะค่ะพี่น้องว่า ของเสียเล็กเพิ่นสิเป็นจังไดมื้อนี้ก็
ยง
ฝนตกปรอยๆ
ก็ว่าแม่นอยู่บ่เออว่าคือมึงนี่แหละ เออนี่เจ้าสามีนะเจ้าสามีเออบ่เป็นยังแม่นนี่บ่ตู้ เออว่าคือมึงละ
โอ้มื้อนี้บรรยากาศเป็นจักบรรยากาศเป็นใจบ่เสยเล็กเจ้าว่า เอา
บ่ครับบ่บ่เป็นใจ
อ้าว มีการถ่ายทำเพิ่นเนาะ
การตั้งกล้องกับปานตั้งยากปานห่านหมอลำพุ่นเด้อ
เออ
บ่แม่นว่าตั้งง่ายๆเด้อตั้งกล้องก็ได้
เบิ่งดูค่ะ
เออ
เออ
แต่แม่นแบบเล็กกันคือจังห่านหมอลำนี่แม่นบ่แห้ง
บ่ได้ตั้งง่ายๆตั้งง่ายๆที่นี่นักแสดงเว้าบ่ได้ผมก็ด่าเลยครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงที่ตั้งกล้องได้นี่ภาษาเว้าซื่อๆยังเว้าบ่ได้นะพี่น้องมันก็ต้องให้กันเป็นธรรมดาครับ เออ
ยามเจ้าของเว้าบ่เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่มีจักเที่ยครับมีแต่แค่ ภาษาเว้าแค่เดียว
<laughs> แม่นอยู่ดอกความจำเพิ่นดีค่ะ
อ้าว ห้า สี่ สาม โอ้ยเป็นยังสู้กันได้เป็นยังรู้นี่
เออนั่งเล่นแล้ว
บ่
เออมันบรรยากาศดีเนาะ
อืม
อันเล็ก
นี่อย่างไร
ๆอันกูนั่งไปนั่งมากูเราคิดพ่อแม่กูสิถามมึงว่า
ถามมา
และในระหว่างอัน อันแม่กับเมียนี่มึงฮักผู้ใดหลายกว่า
วาย กระหักเมียเหรอยาย
อ๋อ เป็นหยังคือวางสั่นละบาดนี้
เอ้า กับเมียครับ แม่ก่อนเนาะแม่ก่อนนี่แหละครับที่แรกที่เสือลิพา อะไรแกเอาคุณไปขายนา
พี่น้องเอ้ยมีหลักฐานนะครับพี่น้องหลักฐานเต็มเต็มเลยค่ะพี่น้องเสื้อเล็กขนาดเป็นจังไดวินว่าล่ะเขาเจ้าว่านั่น <laughs> หลักฐานเต็มเต็มเลยค่ะเว้าบ่ได้
พอมันเสียบดัง
แผนกเสียบด้วยค่ะพี่น้อง
คนหักเมียเหรอ คนหักแม่เหรอคนหักเมียเหรอคนหักเมียอะไรกว่าเอาวางสั่นเอา เมียกันคอยเมียกันคอย เมียคอยออกนกตั้งแต่ปีแรกเนาะ เมียคอย มัน
ว่าหนอตัวปานี่
เออเมียคอยไม่ได้เมียคอยออกนกสอบบันนี้เนาะ เออเจ้าก็เฮือทั้งสองเลยเฮือทั้งสองเลยนะเจ้าก็เฮือทั้งสองเลย เออ
ถามว่าได้มาเป็นไง
เออ บ่เขาเรียกว่าเออ ไปก็เลยไปผมก็ง่วงว่าเอ้า แล้วเจ้าคิดคือข่อยบ่ล่ะตัว เออเจ้าก็เออเออตัวที่ตื้มความก็ไม่ใช่ถูกที่ตื้มพร้อมกันได้บ่เนี่ย เออก็ที่จังสั่นตัวน่ะเฮ้ยใช่ไหม ยายตัวกับเนื้อคือกันนะหัวบอกความจริงนะ เออหัวบอก
แล้วแต่ที่กันตัว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลงมาที่ไทย แต่ว่าเนี่ยนั่น ยังว่ายังยังว่าข่อยออกลมทองชั่วโมงอยู่เด้ยังว่าท่านให้ข่อยออกลม
มานี้
ยังว่าเออยังว่าท่านให้ออกลมทองชั่วโมงนี่อ๋อ
เออ
แล้วค่ะมุกออกนมเด้อค่ะพี่น้อง มุกออกนมเป็นจังซี่
อ่ะโอเคห้าสี่สามแห้งของเราคนนี้เนาะ มันสัวๆได้ยังไง เอาเลยครับเราเก็บครับ ยืมกล้องได้บ่ครับ อันพี่น้องครับอ่าเส้นนี้ขออ่าสงวนสิทธิ์ไปสักวันนะครับนะเพราะว่าอ่า มันจีห้ามันจะแตกนะครับพี่น้อง เอามายืมกล้องได้นะพี่เดี๋ยวจะเก็บ
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งหน้าพี่ใหญ่แล้วรอพี่หน้า
อันนี้นี่พี่อ้ายข่อยเด้อค่ะนี่พี่อ้าย
พี่ใหญ่
พี่อ้ายจง
ครับพี่ใหญ่
เอ่อพี่อ้ายจงเป็นจังไดเนาะค่ะในในในด้านการแสดงแม่อ้ายเป็นจังได
บ่ฮอดร้อยดอก
เป็น แสดงเป็นอัน
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่แสดงเป็นอันพี่อ้ายข่อยนี่มันเป็นจังได
ให้อยู่ได้หรอ
โอ้โอ้แม่นบ่
มีมีความสุข
อันนี้ก็เอื้อยเอื้อยข่อยเด้อค่ะนี่เอื้อยเอื้อยโกดเนาะเพิ่นก็อยู่ใน ช่องเพจของเพิ่นก็อยู่อิหยังก็เฮือเอื้อย
เออร้องเพลง
อ่าทองเพชรว่าซั่นทองเพชรโสโสดาทุมค่ะก็ฝากติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยจะสิบอกชื่อเต็มร้อยถอก
เออหรือว่ายายกูดยายจงก็ได้ค่ะนี่ล่ะ
ตู้จง
ตู้จงค่ะ
ที่จงสายห้า
เออตู้จงสายห้าสั่นเพิ่นว่า
เพราะ
พี่น้อง
นี่ล่ะ
นี่ตรงสายห้า
ติดตามเด้อ
อืมฝากติดตามแน่ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ
ติดตามติดตามพระจงสายห้า
เออ แต่ว่าเพิ่นเล่นเป็นพี่อ้ายข่อยค่ะอันนี้เล่นเป็นเอื้อยข่อย เป็น อยู่ในอยู่ในซีนนี่ ค่ะขอบคุณมากมายค่ะคุณพี่ทั้งสอง
นี่ละบรรยากาศที่ยังมาล่ำเก่านี่แหละครับ
พ่อใหญ่จงนี่บ่ได้ธรรมดาเด้นี่
ค่ะ ค่ะ
พ่อใหญ่จงย่านเมียเด้
เออพ่อใหญ่จงย่านเมียว่าซั่นว่าซั่นทอย่านเมียเออแม่น ในกันในในอันนั้นว่าพ่อใหญ่จงย่านเมียบ่คะ อ่าโอเคกับ
เอาผู้ใดเถียงบอกมาเลย
เออนั่นแม่นแม่นบอก character ก็คือพ่อใหญ่จงย่านเมียว่าซั่นเถาะ โอ
แต่ว่าแต่ว่าผัดแต่ว่ามาหักน้องเมียบาดนี่
<laughs>
ญาติเนี่ยไหนจะว่าหักน้องเมีย
อันย่านบ่จริงแม่นบ่แต่ว่าบ่เสเล็ก
เออ
ไม่ใจเนาะ
เออ อันดีนี่แหละค่ะคือกองอาถ่ายทำของเฮาเนาะค่ะเนาะพี่น้องบางเทื่อก็ อันเวลาจังซี่ก็มาถ่ายเบื้องหลังให้กันเบิ่ง โอเคค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ทั้งสองขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเขากี้บักจ้อยท้ายไปเบิ่งแน่นี่
เออมาเบิ่งเด้อกันเขากี้บอกจ้อยเป็นจังไดก็จ้อย
เอาลบควน
เขากี้อุ่นๆอยู่บอกโอ้กินข้าวล้มก้นเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อว่าซั่นเถาะ
จังหอมตัว
มันจังหอมว่าซั่นโอ้ยยังว่าได้กินง่ายดอกกันบ่นี่
บ่ได้กินง่ายเลย
บ่ได้กินง่ายโอ้ยมื้อนี้บรรยากาศเป็นไดอั่นน้องจ้อย
หนาวครับ
หนาวว่าซั่น
เออ มีคนกอด
อัน
กอดแต่ผ้าห่มมันน่ะอันบ่อุ่นนะ
หันเด้ ว่าจ้อยเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดกอดเนาะกอดต้านผ้าห่มมันบ่อุ่นคือกอดคือกอดหยังเกาะ
กอดหมอน
กอดหมอน <laughs> อันเนาะอันนี้ก็เป็นมื้อนี้เฮาก็สบายสบายชิวๆแม่นบ่น้องจอย ฝนตกเนาะเฮาก็อยู่ในบ้านเด้มื้อนี้บ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนา บ่ได้ออกไปหากบหาเขียดอืมเฮาก็อยู่นี่ ค่ะแต่ว่าบรรยากาศอยู่แถวนี้ก็โอ้โหบ่ต้องห่วงเด้อค่ะพี่น้องงามเฮาก็สิหา ค่ะ เฮาก็สิหาอัน สถานที่ที่ว่าสวยงามไปฝากพี่น้องเนาะอ่าเปลี่ยนหม่องไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นบ้านของอันพี่สาวเนาะค่ะพี่จงแล้วก็เจ๊กูดเพิ่น บ่งามงามเลยค่ะ บรรยากาศเพิ่นเนาะ ต่อไปนี่ก็จะก็จะเป็น ในอนาคตภายภาคหน้าอาจจะเปิดเป็นสำนักงานอีกอีกหม่องหนึงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เห็นบ่ค่ะโปรดิวเซอร์หน้าบึ้ง โอ้เป็นว่าบรรยากาศงามบ่ค่ะพี่น้อง ฝนตกพรำพรำ ขอบคุณมากมายนะคะติดตามค่อยอันการะเกดใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศแบบงามงาม ค่ะสวัสดีค่ะ